สำหรับผู้ที่กำลังมองหาเครื่องเชื่อมไฟฟ้ามาใช้สำหรับเชื่อมชิ้นงานโลหะด้วยตัวเอง การเลือกเครื่องเชื่อมไฟฟ้าที่เหมาะสมกับการใช้งานนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหากผู้ใช้งานเพิ่งเริ่มหัดเชื่อมชิ้นงาน เนื่องจากเครื่องเชื่อมไฟฟ้าที่วางขายตามท้องตลาดนั้นมีให้เลือกหลากหลายแบบและใช้กับรูปแบบชิ้นงานที่แตกต่างกันออกไป รวมถึงผู้ใช้งานจะต้องทำความเข้าใจคุณสมบัติของเครื่องให้ดี อีกทั้งอุปกรณ์เสริมที่ใช้ร่วมกับเครื่องเชื่อมไฟฟ้ายังต้องสามารถใช้งานร่วมกันได้อีกด้วย และในวันนี้เราจะมาอธิบายข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องเชื่อมไฟฟ้าให้ทุกคนได้ทราบกัน พร้อมทั้งแนะนำวิธีการเลือกเครื่องเชื่อมไฟฟ้าตามประเภทและลักษณะการใช้งานเพื่อให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของทุกคน นอกจากนี้เรายังรวบรวม สิบ อันดับเครื่องเชื่อมไฟฟ้าที่น่าสนใจพร้อมระบุจุดเด่นของแต่ละเครื่องมาฝากทุกคนด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือตู้เชื่อม Inverter IGBT MMA หกร้อยห้าสิบ S ZARD ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นี้มาพร้อมหน้าจอสองจอที่แสดงค่ากระแสไฟฟ้าและ Arc Force ส่วนปุ่มปรับค่ามีสามปุ่มคือปุ่มกระแสไฟฟ้า ปุ่ม Arc Force และปุ่ม Hot Start โดยปุ่ม Hot Start จะใช้เมื่อเชื่อมงานที่ใช้ลวดขนาด สามจุดสอง หรือ สี่ มิลลิเมตรเท่านั้น ผู้ใช้งานต้องปรับปุ่มนี้ตามกระแสไฟฟ้าที่ใช้ ซึ่งคุณสมบัติของปุ่มนี้จะช่วยเพิ่มกระแสไฟฟ้าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังขนาดกระทัดรัดสามารถเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่ได้อย่างสะดวกทั้งยังมีสายเชื่อมที่ยาวถึง สิบ เมตร ช่วยให้สามารถเชื่อมงานในระยะไกลได้อีกด้วย ผลิตภัณฑ์ที่สองคือตู้เชื่อม Inverter IGBT MMA หกร้อย SSTELLAR เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน Power Bank ในตัว สามารถเสียบสาย ยู เอส บี ได้ทั้งหมด สอง ช่องมีจอแสดงผล สอง จอและปุ่มควบคุม สาม ปุ่ม อีกทั้งยังมีระบบ Arc Force ช่วยให้มือใหม่สามารถเชื่อมได้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะเป็นระบบป้องกันไม่ให้น้ำโลหะปลายลวดเชื่อมติดกับชิ้นงานในตอนเริ่มต้น นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันไฟตัดไฟกระชากโดยออกแบบระบบเปิดปิดสวิตช์เบรกเกอร์มาเป็นอย่างดี ตัวเครื่องมีเคสกันกระแทกแข็งแรงทนทานแถมภายในยังมีพัดลมระบายความร้อนขนาดใหญ่อีกด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือตู้เชื่อม Inverter IGBT MMA หกร้อย S InnTech ตู้เชื่อมขนาดเล็กที่มาพร้อมจอแสดงผล สอง จอและปุ่มปรับกระแสไฟปุ่ม Arc Force และปุ่ม Hot Start ที่ช่วยให้กระแสไฟเสถียรและเริ่มต้นการเชื่อมได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังมีระบบป้องกันไฟตัดไฟกระชากโดยเครื่องจะไม่ตัดทันทีเมื่อไฟดับช่วยให้บอร์ดไม่เสียหาย ส่วนด้านหลังตัวเครื่องมีพัดลมระบายความร้อนที่ช่วยให้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน นอกจากนี้ภายในกล่องยังมีอุปกรณ์เสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายเชื่อมสายดินหน้ากากถุงมือและแปรงลวดอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเครื่องเชื่อม Max MIG สองร้อยยี่สิบห้า FALCON หากคุณกำลังมองหาเครื่องเชื่อม MIG ที่มีคุณภาพต้องเครื่องเชื่อมรุ่นนี้เลยค่ะ โดยสามารถเชื่อมได้ทั้งแบบไม่ใช้แก๊สและลวดเชื่อมแบบธรรมดา ซึ่งมาพร้อมกระแสเชื่อม สองร้อยยี่สิบห้า แอมป์ช่วยให้การเชื่อมสะดวกปลอดภัยและไม่ซับซ้อน เนื่องจากเทคโนโลยี Linear System ทำให้สามารถปรับตั้งค่าได้ง่ายดายแม้ว่าจะเป็นมือใหม่ก็สามารถใช้งานได้ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมได้อย่างต่อเนื่องไม่ทำให้ชิ้นงานทะลุ อีกทั้งยังเพิ่มเติมฟังก์ชันลดการเกิดสะเก็ดไฟขณะเชื่อมด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ตู้เชื่อม MIG เครื่องเชื่อม สาม ระบบ KANTO สำหรับใครที่ต้องการเครื่องเชื่อมที่ครอบคลุมการใช้งานทุกรูปแบบ โดยเครื่องเชื่อมรุ่นนี้มาพร้อมฟังก์ชันการทำงาน สาม ระบบไม่ว่าจะเป็นระบบ MIG ระบบอินเวอร์เตอร์ และระบบอาร์กอนสามารถเชื่อมโลหะได้หลากหลายชนิด เช่นเหล็กสเตนเลสอลูมิเนียมเป็นต้น อีกทั้งยังสามารถใช้งานในที่ร่มและกลางแจ้งได้ นอกจากนี้ตัวเครื่องมีน้ำหนัก เก้า กิโลกรัม สะดวกต่อการเคลื่อนย้าย ส่วนด้านหลังตัวเครื่องมีพัดลมระบายความร้อนช่วยให้เชื่อมงานได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ NOVOARC สองร้อย IGBT New Series JASIC ระบบเทคโนโลยีล้ำสมัยแบบจัดเต็ม ช่วยให้เชื่อมได้ง่ายรอยเชื่อมสวยงามขนาดกระทัดรัดและเคลื่อนย้ายสะดวกภายในเครื่องมีระบบ Hot Start เพิ่มกระแสไฟในจังหวะแรกของการเชื่อมซึ่งช่วยให้เริ่มต้นเชื่อมชิ้นงานได้ง่ายยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีระบบ วี อาร์ ดี ทำหน้าที่ลดแรงดันไฟหน้าตู้ในขณะที่เรายังไม่ได้ทำการเชื่อมเพื่อป้องกันการเกิดไฟดูด นอกจากนี้ยังมีระบบ ไอ จี บี ที ช่วยให้กระแสไฟมีความเสถียร ทำให้เชื่อมได้สม่ำเสมอตลอดการเชื่อมอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์รุ่น MMA หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ Longwell เครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ขนาดพกพา เนื่องจากมีน้ำหนักที่เบามากเพียง ห้า กิโลกรัมเท่านั้นด้านหน้าเครื่องมีปุ่มปรับ สอง ปุ่มคือปุ่มกระแสไฟฟ้าและปุ่ม Arc Force มาพร้อมกับอุปกรณ์อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นถุงมือสายเชื่อมสายดินหน้ากากมือถือและแปรงคอสแลก อีกทั้งยังมีระบบ anti-stick ช่วยป้องกันการติดกันระหว่างคีมจับกับลวดเชื่อมและสามารถเชื่อมชิ้นงานเป็นแนวยาวได้อย่างต่อเนื่อง เหมาะสำหรับงานที่เป็นโลหะเช่นเหล็กสเตนเลสเหล็กหล่อเป็นต้น ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ตู้เชื่อมรุ่น MIG สองร้อยยี่สิบห้า Austin เครื่องเชื่อมสองระบบมาพร้อมคุณสมบัติจัดเต็มทั้งระบบอินเวอร์เตอร์และระบบ MIG สามารถเชื่อมได้โดยไม่ต้องใช้แก๊ส ประสิทธิภาพของกระแสไฟแรงและเสถียร รอยเชื่อมต่อเนื่องสวยงามบริเวณด้านหลังตัวเครื่องมีพัดลมขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อนเมื่อใช้งานอย่างต่อเนื่อง เหมาะสำหรับมือใหม่และมืออาชีพใช้เชื่อมงานที่มีขนาดตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ไปจนถึง สิบห้า มิลลิเมตร ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ทำให้ชิ้นงานทะลุสามารถใช้งานร่วมกับลวดขนาด ศูนย์จุดแปด และ หนึ่ง มิลลิเมตร ได้อีกด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ ตู้เชื่อม Max ที ไอ จี สองร้อย เอส เอฟ เอ แอล ซี โอ เอ็น ถ้าต้องการเชื่อมงานสเตนเลสเครื่องเชื่อมอาร์กอนรุ่นนี้สามารถเชื่อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังใช้เชื่อมงานขนาดบางสุด ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรได้อีกด้วย มาพร้อมกับกระแสเชื่อม สองร้อย แอมป์ มีระบบ High Frequency Arc ที่ช่วยให้อาร์คได้อย่างรวดเร็ว ควันน้อย นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมตัวกรองกระแสที่เพิ่มความเสถียรให้กระแสขาออก ช่วยให้เชื่อมชิ้นงานได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุดและฟังก์ชันการใช้งานที่ไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับมือใหม่ไปจนถึงระดับมืออาชีพเลยทีเดียว ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์รุ่น Extreme เอ็ม เอ็ม เอ หนึ่งหกศูนย์ ไอ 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 เอช ยู จี โอ เอ็น จี เอช ยู จี โอ เอ็น จี เป็นยี่ห้อที่ขึ้นชื่อเรื่องเครื่องเชื่อมที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจเหมาะสำหรับนักเชื่อมมือใหม่ที่กำลังฝึกฝนทักษะในการเชื่อม นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีความทนทานใช้งานได้ยาวนาน มาพร้อมกับสายสะพายที่ติดกับตัวเครื่อง เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถนำเครื่องแขวนบ่าขึ้นไปเชื่อมในพื้นที่สูงได้ แม้ว่าคุณสมบัติของเครื่องอาจจะไม่เหมาะกับงานระดับมืออาชีพ แต่หากใช้เชื่อมงาน ดี ไอ วาย เครื่องรุ่นนี้ถือว่ามีคุณสมบัติที่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด